สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว AirPods Pro Max กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้งานอุปกรณ์ของ Apple มาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ใช้หูฟังตระกูล AirPods แล้วก็ AirPods Pro เนี่ยมาทั้งคู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ต้องยอมรับนะว่า Apple เนี่ยเป็นคนที่ทำหูฟังได้ดีนะฮะ มีจุดเด่นเรื่องที่แบบการ Connect ที่ง่ายมากๆนะฮะ แล้วก็การใช้งานที่แบบมันง่ายสุดๆ ไม่ต้องแบบมาคอย set up อะไรหรือไม่ต้องมาคอย pairing อะไรเยอะแยะนะครับ ซึ่งเจ้าตัว AirPods Pro เนี่ยก็เป็นหูฟังหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะฮะ ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้ออกตัว AirPods Pro Max มานะฮะ ซึ่งการเติม Max เข้าไปเนี่ยหลังคำว่า AirPods Pro เนี่ยมันก็เลยเป็นหูฟังที่มันเป็นแบบครอบหู over the ear แบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลง detail กันนะฮะ แล้วก็ผมเนี่ยคงจะเน้นไปที่การใช้งานแล้วก็จุดหลาย ๆ อย่างที่คนแบบอย่างผมอะ concern นะครับมากกว่าพวกคุณภาพของเสียงนะฮะเพราะว่าเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยจริง ๆ มันก็แบบมีหลากหลายความเห็นมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการแกะกล่องกันเลยนะครับ คือจริงๆเมื่อบอกว่าผมเนี่ยแกะใช้งานหูฟังตัวเนี้ยมาพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็อันเนี้ยพยายามจะแพ็คกลับไปให้มันเหมือนเดิมที่สุดนะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ เปิดกล่องออกมาปั๊บเนี่ยเราก็จะเจอหูฟังนอนอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเห็นครั้งแรกเนี่ยจะแอบแซวนะว่ามันเหมือนแบบตัวบราของผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงมันก็เออก็คล้ายๆเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ Apple ก็ทำมาแบบแปลกประหลาดมากนะ แต่ว่าแบบแอบดีเหมือนกันนะครับเวลาใช้งานจริงนะฮะ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยมันจะมากับในเคสแบบนี้นะครับ เคสเนี่ยก็เป็นเคสที่แบบ texture soft ละมุนมากนะฮะ ด้านในเคสเนี่ยก็เป็นหนังสักหลาดนะครับ เราก็ต้องแกะออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ พอแกะมาเสร็จปั๊บเนี่ย ตัวหูฟังเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับที่ครอบกระดาษแบบนี้นะครับ เราก็ถอดไอ้ตัวกระดาษเนี่ยออกมาเลยนะครับ ส่วนตัวเคสเนี่ยมันก็จะมีกระดาษไขนะฮะหุ้มมาแบบชั้นหนึ่งอีกแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ก็แกะอันนี้ออกไปด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆนานานะฮะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ สายชาร์จเนี่ยหัวหนึ่งเนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็น Lightning นะครับ แปลว่าเราอะสามารถใช้พวกสายชาร์จ iPhone ได้เลยนะฮะ คู่มือก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มี Manual AirPods Max ทั่วไปนะครับ อ่า มีอันนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับ ใบรับรองจากกสทช นั่นเองนะฮะ แน่นอนว่าพวก AirPods ที่แบบเราซื้อมาจากต่างประเทศเนี่ย มันก็อาจจะไม่มีใบนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แถมตัวสติกเกอร์มาให้นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยขอพูดถึงเคสกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเคสของเขาเนี่ยเป็นเคสที่แบบผมว่าจับครั้งแรกปั๊บเนี่ยรู้สึกเลยถึงคุณภาพที่แบบดีมากๆนะฮะ คือด้านนอกเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นยางๆหนืดๆหน่อยนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วมันทำมาจากอะไรนะฮะ แต่ก็เดาว่าน่าจะเป็นพวกโพลียูรีเทนหรือว่าแบบพลาสติกชนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ หนังสังเคราะห์อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ด้านในเนี่ยเป็นสักหลาดที่นิ่มมากๆนะ อันนี้จะช่วยปกป้องชิ้นส่วนของ AirPods Pro ได้ดีมากนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะมีการติดกาวเก็บหนังมาแบบแปลกๆหน่อยอะทีแรกผมก็นึกว่าอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ พลิกไปพลิกมาเนี่ยถึงได้เห็นนะครับว่ามันก็เป็นส่วนที่เขาแบบพับเก็บหนังนะฮะ แล้วก็ทะลุด้านหลังออกมานะ แล้วก็พับติดกาวไว้อะไรแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันไม่มีการเย็บด้ายเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์อย่างหนึ่งที่ทำให้มันดู Wimol มากๆนะ ดูแบบ futuristic มากๆอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นฝาที่แบบ snap เป็นแม่เหล็กได้นะฮะ ซึ่งในการเก็บใช้งาน AirPods เนี่ยเราก็สามารถเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ การเสียบเนี่ยจริงๆทำได้ไม่ยากเท่าไหร่นะ สามารถจับ AirPods มือนึงนะฮะ แล้วก็เคสมือนึงได้เลยนะ แล้วเราก็แบบอย่างเงี้ยดันเข้าไปแบบนี้ดื้อๆเลย แล้วก็ snap แบบนี้นะครับ คือเวลาเราเก็บ AirPods อยู่ในเคสแบบนี้มันจะเข้าโหมด sleep อัตโนมัตินะฮะ ก็คือจะเป็นการตัดสัญญาณตัดพวกอะไรที่มันทำให้เปลืองแบตอ่ะ มันก็จะตัดทิ้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็อยู่ในโหมดพักผ่อนไป คล้ายๆกับการเก็บ AirPods ลงไปในกล่องอะไรประมาณนั้นอ่ะ พอมันอยู่ในโหมดนี้เราก็สามารถพกพามันไปไหนได้ละนะครับ แต่อย่างแรกเลยนะที่ผมว่าหลายๆคนต้อง concern เป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ คือหูฟังทั่วไปเนี่ยปกติเวลาเราจะพกพาไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมฮะ มันจะมีเคสที่แบบคลุมทั้งตัวใช่ไหมฮะ แต่ตัวเนี้ยพอมันคลุมแค่ตรงหูฟังตรงเนี้ยทำให้ตรงหัวด้านบนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจออุปกรณ์ใดๆก็ตามเนี่ยมากระแทกหรือว่ามาทำอันตรายมันได้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเราเอาอันเนี้ยทั้งอันเลยนะฮะใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางนะครับ พอใส่ไปปั๊บเนี่ยมันอาจจะมีแบบพวกกระเป๋าเล็กๆ accessory หัวเข็มขัดหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมาแทงผ้าตรงเนี้ยซึ่งมันอาจจะทำให้ผ้ามันทะลุหรือว่าฉีกขาดได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องระวังไว้พอสมควรเลย แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆของ AirPods ที่มันโผล่มาจากเคสอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสจะโดนได้นะ อย่างเนี้ยเป็นอลูมิเนียมนะฮะ โดนหัวเข็มขัดขูดเข้าไปเนี่ยเป็นรอยชัดแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคสที่แบบต้องเรียกว่าไม่ได้เป็น travel case อะเป็นแค่แบบ carry case สามารถถือไปไหนมาไหนแบบอย่างเงี้ยได้เฉยๆนะฮะ ก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยผมว่ามีคนทำเคส AirPods ออกมาขายอีกแน่นอนนะฮะ เป็นเคสแบบใหญ่ๆ รูปทรงแบบกระชับกับตัว AirPods Pro อะไรแบบนี้ อันเนี้ยรอซื้อกันได้เลยนะครับ มาชัวร์ ซึ่งการพกพาหลักๆของผมนะฮะ จากที่ผมใช้มาวัน สองวันนะครับ ผมเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย ผมก็จะแบบใส่เคสมันแบบเนี้ย แล้วก็ถือไปแบบนี้เลย ถ้าเกิดแบบมือว่างๆนะฮะ ก็จะถือไปไม่มีปัญหานะฮะ อาจจะดูประหลาดๆหน่อยนะ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยถืออะไรมาก็ไม่รู้หน้าตาดูแปลกๆนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเขินๆนิดหน่อยนะฮะ แต่เดี๋ยวก็ชิน แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมแอบรู้สึกว่ามันมีปัญหานิดหน่อยตอนที่ผมพกพาหรือว่าถือไปไหนนะฮะ ก็คือเวลาผมจับอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกว่าไอ้ตรงผ้าเนี่ยมันก็จะขูดขีดกับมือเราตลอดเวลานะฮะ ซึ่งไอ้ผ้าเนี่ย texture มันดูบาง มันดูแบบมันดูนิ่ม มันดู soft ละมุนมากอะทำให้เวลาเราจับปั๊บนะฮะ เวลาผมใส่แหวนอย่างเงี้ยนะครับ แหวนมันก็จะขูดไปขูดมานะ แล้วก็แบบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ คือจริงๆมันไม่เป็นอะไรหรอก แต่ก็แอบกลัวมันพังอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นการจับที่แบบดูแปลกๆไปนิดนึงนะฮะ เวลานิ้วเราไปแตะโดนผ้าทีไรเนี่ยเรากลัวมันจะขาดทุกทีเลยนะฮะ ดังนั้นการพกพาอีกแบบหนึ่งของผมเนี่ยก็คือถอดเคสตัวเนี้ยเก็บไว้ที่บ้านไปเลยนะฮะ แล้วก็เอา AirPods เนี่ยคล้องคอคล้องหัวออกบ้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือไม่ต้องสนใจเคสละก็ห้อยไว้ที่คอไปเลยนะฮะ มาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะฮะ เริ่มจากตัววัสดุก่อน วัสดุเนี่ยคือแบบดีมากๆเลยนะฮะ คือตามสไตล์ Apple อะยังไงวัสดุเขาดีอยู่แล้วนะ แต่อันเนี้ยแต่ละส่วนน่ะมันรู้สึกแบบพรีเมียมมากเลยนะ คือก็ตอนแรกคิดว่าราคามันแพงนะฮะ แต่พอมาจับตัวหูฟังตัววัสดุพลาสติกอลูมิเนียมตัวผ้าต่างๆเนี่ย ก็เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเขาถึงตั้งราคาแบบประมาณ สองหมื่น บาทนะฮะ เพราะว่าคุณภาพเนี่ยเรียกว่าพรีเมียมทัดเทียมกับหูฟังในราคาใกล้เคียงกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยเราสามารถหมุนตรงนี้ได้นะฮะ แต่เราสามารถหมุนได้แค่นี้นะครับ ก็คืออันนี้ step แรกนะฮะ แล้วก็หมุนมาจนสุดเนี่ยได้แค่นี้เอง ไปมาก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมว่าเขาทำมาเจ๋งมากนะ ก็คือตำแหน่งการบอกข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเขาจะมีการเหมือนแบบเย็บลายลงบนผ้าแบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น L นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น R นะครับ ซ่อนอยู่ด้านในเลย ส่วนอีกอันนึงที่ผมว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะฮะ ก็คือเจ้าตัวผ้าที่เอาไว้บุหูตรงนี้ คือทีแรกเนี่ยผมดูจากในรูปนะครับ ผมก็แบบคิดว่าเอ้ยผ้ามันก็ไม่น่าจะนิ่มเท่ากับพวกตัวหนังแกะนิ่มๆหนังอะไรทั้งหลายได้นะฮะ แต่พอเอาเข้าจริงนะ พอใส่ปั๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน soft แล้วก็ให้สัมผัสที่นุ่มนิ่มกับหัวเนี่ยมากกว่าพวกหนังอีกนะครับ แต่มันก็จะเสียเปรียบบางอย่างนะฮะ ก็คือ texture ของผ้าเนี่ย คือแน่นอนว่ามันจะสู้หนังไม่ได้นะ เพราะหนังเนี่ยเวลาหนังมันสัมผัสหัวนะครับ มันจะละมุนนะฮะ ดู soft ดูนิ่มแบบไม่มีรอยต่อนะฮะ แต่ตัวผ้าเนี่ยคือยังไงมันก็เป็นผ้าเนี่ย มันก็จะมีความแบบเป็นรูๆนะครับ texture จะดูแข็งๆนิดนึงนะฮะ แต่รวมๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็น feeling การสวมใส่ที่ดีมากๆอยู่ดีนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมต้องพูดถึงเลยนะฮะ ก็คือสำหรับคนใส่แว่นนะฮะ คือ AirPods ตัวเนี้ยเวลามันแบบทับแว่นเนี่ย มันก็จะรู้สึกโอเคมากเลยนะ คือทีแรกผมก็เป็นกังวลนะ เพราะผมใส่แว่นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ ใส่หูฟังพวกนี้ไม่ค่อยได้นะฮะ พวก over the ear พวกครอบหูอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยถือว่าทำได้ดีมากเลย ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันเจ็บหรือว่ามันบีบแว่นมามากกว่าเดิมอะไรเท่าไหร่เลยนะฮะ ถือว่าโอเคสุดๆเลย คนใส่แว่นใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็จากการที่ทดลองใช้มาแบบต่อเนื่องเลยนะฮะ ประมาณแบบ ห้าหก ชั่วโมงติดต่อกันเนี่ย พอหลังจากชั่วโมงที่หกเนี่ยอาจจะเริ่มมีเจ็บๆตรงที่ขาแว่นเนี่ยมันกระชับกับหัวเราบ้างนะฮะ อันนี้ก็ต้องแบบถอดมาพักเป็นช่วงๆนะครับ ส่วนตัวโช้คเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่สื่อต่างประเทศชมกันเยอะนะครับ ก็คือเป็นโช้คที่แบบดีมากนะ smooth ลื่นไหลมากนะครับ แล้วก็ปรับสุดได้ประมาณนี้นะครับก็อยู่ประมาณนิ้วกว่าๆเลยนะฮะ ก็น่าจะเข้ากับหัวหลายๆไซส์ได้แบบไม่มีปัญหานะ ไม่น่าจะมีใครติดปัญหาอะไรนะครับ ปรับได้ค่อนข้างจะเยอะทีเดียว ส่วนการ control ของหูฟังตัวนี้ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้เท่ดีนะฮะ มันจะมีพวก crown ตรงนี้นะครับที่มันเป็นคล้ายๆของ Apple Watch อะเอาไว้หมุนขึ้นหมุนลงนะฮะ เพื่อปรับระดับเสียง แล้วก็สามารถกดเข้าไปเนี่ยเพื่อ play and pause ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับ AirPods Pro นะฮะ ถ้าเกิดเรากดหนึ่งทีปั๊บเนี่ยมันจะเป็น active noise cancelling นะฮะ ทำให้เราเหมือนแบบอยู่ในภาวะแบบไม่มีเสียงเลยอะเงียบมากๆนะฮะ มันจะเป็นโหมดที่มันจะมีไมค์ตัวหนึ่งนะครับ คอยรับเสียงรอบข้างมานะ แล้วก็ส่งคลื่นเสียงเข้าไปในลำโพงด้านในเพื่อหักล้างเสียงรอบข้างนะครับ ทำให้เป็นหูฟังที่เก็บเสียงได้เงียบมากๆนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆฟังก์ชันนี้มันก็ไม่ใช่ Apple คนแรกหรอกที่เขาทำมานะครับ มีหลายยี่ห้อที่ทำมาแล้วนะฮะ แล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับ แต่ Apple เขาก็โอเคแหละ เอามา adapt ให้กับอุปกรณ์ของเขาได้แบบช้าไปหน่อย แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีตามมาตรฐานนะครับ ส่วนเวลาอยู่บนหัวเนี่ยเราจะแบบไม่ค่อยรู้สึกว่ามันบีบหัวเราเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมแอบรู้สึกว่ามันอาจจะดูประหลาดไปหน่อยก็คือลักษณะภายนอกของมันนี่แหละ ที่เวลาพอมันอยู่บนหัวเรานะฮะ แล้วก็ด้วยความที่หูฟังมันแบบมินิมอลมากอ่ะ มันเรียบมากๆนะฮะ ไม่มีโลโก้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันจะเหมือนแบบหูฟังของวิศวกรที่เขาอยู่ในสนามบินอะไรแบบนี้ ที่มันจะใหญ่ๆเรียบๆ แล้วก็เอาไว้กันเสียงอ่ะ ไม่ได้เอาไว้ฟังเพลงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ที่เอาจริงๆนะ คือผมก็ไม่ได้ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันก็มินิมอลดีนะ แต่บางทีมันก็มินิมอลเรียบง่ายเรียบร้อยไปหน่อยนะครับ แต่บางคนก็อาจจะชอบก็ได้นะฮะ ดูเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบกันไปเลยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นหูฟังที่ ใช้งานได้ดีมากนะครับ เรื่องโหมด Active Noise Cancelling เนี่ยทำงานได้ดีสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องการเชื่อมต่อ iPhone กับ Mac อะไรเงี้ยลื่นไหลมากๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็นไอเทมใน Apple Ecosystem อ่ะการใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆของ Apple เนี่ยทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งราคาของอันเนี้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ผมก็ซื้อตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสแล้วอะนะครับ แล้วมันก็เพิ่งมาส่งเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะ หลังปีใหม่ไม่กี่วันเอง ถ้าเกิดถามผมว่าคุ้มไหมนะ ผมก็อาจจะต้องตอบว่าก็ค่อนข้างคุ้มในมุมของผมนะครับ เพราะว่าด้วยวัสดุต่างๆ นานาเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะสมราคานะครับ เพราะว่าผมก็มีหูฟังที่เป็น over the ear เนี่ยราคาประมาณหมื่นปลายๆเหมือนกันเนี่ยมันก็คุณภาพแบบใกล้เคียงกันเลยอะ่ะ มีหลาย ๆ อย่างที่มันทำได้ด้อยกว่า Apple ด้วยซ้ำนะฮะ ซึ่งใครที่ชื่นชอบ Apple อยู่แล้วนะ ก็ซื้อได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใครที่แบบอาจจะแบบไม่ได้เป็นแฟน Apple โดยตรงนะ ผมก็ต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ใช้งานได้ดีมาก ๆ เหมาะกับการมีติดบ้านไว้สักอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ยังไงใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ